สวัสดีทุกคนพบกันอย่างเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้พาทุกคนไปผจญภัยในโลกของดราก้อนบอลเกมใหม่เวอร์ชัน turn-based ที่มาพร้อมกับระบบภาษาไทย บอกเลยว่าแฟนดราก้อนบอลไม่ควรพลาดมาดูกันว่าเกมใหม่จะสนุกขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง N X ไป สอง ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็กวันพันแมนถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง MORMING เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้ก็อยู่กับช่อง N X กับเกม ดราก้อนบอล The Other Realm มันเองเนี่ยเกมใหม่ล่าสุด turn-based นะ บอกเลยว่าแฟนดราก้อนบอลเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นระบบภาษาไทยด้วยนะครับมาดูว่าเกมใหม่เนี่ยจะสนุกขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง N X ของเราไป สอง ล้าน sub ด้วยนะครับมา สามแสนก็จะ สอง ล้านนะแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาท เพื่อใครกดพลาดคอนเทนต์ Free Fire เราบอกว่าฮันแมนและเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้ที่ให้ใช้นะส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูก ขอบคุณครับมาครับตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเกมนะครับก็คือใครที่อยากเล่นเนี่ยให้คุณทำการดาวน์โหลดโปรแกรม เอ็กซ์ เซเว่น Game ก่อนนะครับแล้วก็เข้าสู่โปรแกรมนะครับเพื่อค้นหานะครับ Dragon Ball The Other Realm นะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ปักหมุดนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถเข้าเล่นได้แบบผมนั่นเองนะครับมาครับผมก็จะกดมาที่โงกุลก่อนนี่โอเคหูยเหมือนได้ดูแบบว่าอนิเมะนะสมัยเก่าๆนะครับอ่ะ กดข้ามไปนะมาเลยในด่านที่หนึ่งนะฟุบนี้อ๋อโอเค เราจะได้เล่นเป็นโงกุลกับผู้เฒ่าเต่าตอนเด็กนะโอเคนี่ผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะโอเคนี่เป็นพิกโกโลโกฮังว่ะปึ๊บโอเคผ่านด่านแล้วนะปึ๊บแล้วกดไปต่อนะฟิงโอเค level up เป็นเลเวลสองแล้วก็ได้ขนนกมาโอเคขนของสัตว์ลึกลับนะแล้วก็อุ้ยเหมือนจะได้จะไปไปสู้กับเผ่าไฟไปป่ะผมก็จำชื่อมันไม่ได้ด้วยนะเพราะมันนานจัดนะโอเคตอนนี้บูมากก็มาสอนเรานะปุ๊บมาครับโอเคเราก็จะได้สู้กับพวกดาวนาเมกนี่อ่ะดาวนาเมกปุ๊บแล้วหุ้ยแรงจัดโงกุลเกือบตายว่ะ โงกุลเราเกือบตายเฮ้ยแต่ว่ามีท่านเทพมาช่วยอยู่นะปุ๊บโอเคแล้วก็บุ้งนี่เป็นไงพลังขึ้นเต่าไปหนึ่งทีชนะอย่างง่ายดายฟิงโอเคแล้วก็โอเคไปต่อนะปุ๊บโอเคมา ดีจัดเลยนะคือแบบว่าเขาไม่ระบบสอนเล่นที่สำคัญนะคือแบบเป็นภาษาไทยไงคือเล่นง่ายโอเคตอนนี้เราได้เจอกับจีจี้ตอนเด็กนะเฮ้ยแล้วก็ขนนกก็ร่วงมาเว้ยทุกคนปุ๊บโอเคเราก็จะได้พาผู้เฒ่าเต่าไปเอาที่ขนนกก่อนนะโอเคผู้เฒ่าเต่าไปเก็บขนนกเรียบร้อยฟิงแล้วก็กดข้ามไปแล้วก็ได้ได้เจอกับบอสว่ะว้าบอสพิกโกโลว่ะโอเค
ปึ๊บพิกโกโลหรือว่ามาจูเนียร์นะครับโอเคมาครับอุ้ยโดนโดนแต่ว่ามันต่อยผู้เฒ่าเต่าไม่เข้านะเราก็ต่อยพิกโกโลไม่เข้าเหมือนกันนะผู้เฒ่าเต่าของเรานะฟุบเข้าไปหัวอุ้ยเลือดไม่ลดเลยว่ะจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวนะบอสตัวนี้มันตึงเกินไปหรือเปล่านะโอเคฟิงแล้วก็ได้เวลานะกดท่าไม่ตายโอเค ถ้าไม่ตายจะเป็นโกคูโกเทนเข้ามานะเมื่อกี้แล้วก็บุ้มทั้งสนามนะคือล่วงนะแรงจัดนะโอเคโอ้ตอนนี้จีจี้โตแล้วเหรอปึ๊บจีจี้ก็โตแล้วนะโอเคแล้วเราก็จะได้เวลากดข้ามไปเลยนะฟึบเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปโอเคนี่เราก็ได้ขนนกลึกลับมาว่ะทุกคนแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการอุ้ยเราได้เพชรมาห้าร้อยนะ โอเคได้เพชรมาห้าร้อยแล้วกดมาหน้านี้แล้วกดมาหน้านี้อุ้ยเขาจะให้เราสุ่มกาชาแล้วว่ะโอเคมาปึ๊บมาดูว่าผมจะได้โกคูโอ้โหผมได้ท่านเทพมาว่ะไม่เป็นไร ท่านเทพก็ดีเออเพราะว่าท่านเทพก็มาช่วยเราไงไคโอชินนะปึ๊บมาแล้วก็ใส่ไปนะครับโอเคแล้วก็กดมาที่ต่อสู้นะยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของดราก้อนบอลนะครับโอเคหุย รอบนี้เหมือนจะได้เจอกับพวกมนุษย์ดัดแปลงว่ะนี่ไงนี่ไงพวกไอ้นี่มาละเลดริบบอนนะพวกเลดริบบอนโอเคฟึบมานี่เราก็มีสามตัวนะหุยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันตัวละครภาคซูเปอร์นี่ว่ะไปโอเคตอนนี้ auto ได้แล้วนะสบายละสบายจัดแล้วจังหวะนี้ปึ๊บไปครับปุ๊บนี่พลังขึ้นเต่าไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่ตายนะยึดแข็งแกร่งมากนะโอเคเราก็ได้เวลานะเฮ้ยฝั่งจีจี้มาช่วยเรานะฟุบเราก็ได้เวลา ulti ตั้มเข้าไปหนึ่งทีโอเคปิดทั้งสนามได้นะ ulti นี่โหดจัดนะโอเคมา ปึ๊บแล้วก็ได้เวลาไปต่อนะครับฟิงนี่พลังเด้งมาพลังผมหมื่นกว่าแล้วทุกคนปึ๊บโอเคมา เฮ้ยเรานี่เหมือนจะแบบมีสู้กับโกเทนนะ โอเคเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการกดตรงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อนปึ๊บนี่หูยได้ห้าพันเพชรว่ะ ได้ห้าพันเพชรว่ะผมรู้สึกว่าอยากอยากจะไปสุ่มกาชาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไอ้นี่ก่อนขออนุญาตสู้ก่อนโอเคมาผมอยากไปสุ่มกาชาขึ้นมาทันทีนะได้มาห้าพันเพชรหุ้ย อันนี้มันพิกโกโลร่างที่อยู่ในนรกนี่หว่าปุ๊บมาฟาดเข้าไปนะอันนี้อยู่ในภาคพิเศษนะถ้าผมจำไม่ผิดนะปุ๊บเข้ามาหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็ผู้เฒ่าเต่าเข้าไปเตะนะแล้วก็พิกโกโลก็ skill มาหนึ่งทีหุ้ยท่านไคโอชินของเราโดนไปครึ่งหลอดโดนไปครึ่งหลอดแต่ว่ายังยืนได้อยู่โอเคแล้วก็กดข้ามไปเลยปิงยาเรียบร้อยเลเวลหกแล้วนะตอนนี้ปุ๊บเขาก็อ๋อโอเคเขาจะให้เราเนี่ยทำการอัปเกรดผู้เฒ่าเต่านะโอเค เดี๋ยวค่อยอัพนะเพราะว่าผมอยากไปสุ่มกาชาว่ะทุกคนปุ๊บมา ผมอยากได้นะเอาจริงนะถ้าถามว่าผมชอบโงกุลหรือว่าเบจิต้าผมชอบเบจิต้ามากกว่านะผมมาจัดเบจิต้าไปหนึ่งที <laughs> มาปุ๊บมาดูว่าผมจะได้เบจิต้าหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหผมได้ Android มาโอเคได้ Android สิบแปดมาก็ถือว่าแจ๋วอยู่อุ้ยแล้วก็ Android สิบหกอ่ะได้ทั้งสิบหกก็สิบแปดนะโอเคตอนนี้ปุ๊บอุ้ยดาบูร่าดาบูร่าโอเคได้ดาบูร่ามาต่อปุ๊บว้าโกเทนคูดว่ะของจริงว่ะ โกเทนคูดทำไมโอ้โหเพชรหมดแล้วว่ะทุกคน <laughs> เพชรผมหมดว่ะโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำการจัดตัวละครก่อน ปึ๊บโอเคเอ้า อย่าบอกนะว่ามันเป็นเศษน่ะ แล้วตัวละครไปไหนหมดล่ะ ว้าอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตเช็คกัน ปึ๊บโบะเข้ามาใช้กันอะไรเปิดได้เปิดหมดแล้วจังหวะนี้ ปึ๊บโอเคอันนี้เป็นกล่อง item นะเอาแล้วตัวละครไปไหนล่ะอุ้ยได้เขาแจกว่ะ โงกุลล่างหัวแดงว่ะ ปึ๊บโอเคอันนี้เป็นพวกโบนัส login ต่างๆนะแล้วก็กดมานี้แล้วก็กดมาที่โงกุล ปึ๊บโอเคหรือว่าเขาให้เราจบเนื้อเรื่องก่อนถึงจะให้เราทำการใส่ตัวละครที่เราสุ่มมาได้นะปึ๊บโบะเข้าไปหนึ่งทีนี่หูยิงแรงจัดเลยนะปึ๊บแล้วก็ไปให้หมดปับปับปุ๊บปับคูณ เพคูณสามได้เต็มที่นะแล้วก็นี่ auto ปึ๊บ ไปปุ๊บนี่ท่าไม้ตายปังเข้าไปหนึ่งทีโคตรโหดโคตรอันตรายเป็นไงโหดจัดโหดจัดแล้วกดข้ามไปฟิงโอเค โอเคนี่เขาจะให้เราติดทำการนะครับ อัปเกรดโงกุลเป็นไงอัปเกรดโงกุลเรียบร้อยนี่เห็นไหมตัวละครผมมาละ โอเคตอนนี้ตัวละครผมมาละปึ๊บแต่ว่าประเด็นคือไอ้จัด หน้าเซตทีมเนี่ยอ้าวแล้วตัวละครก็หาย เดี๋ยวกดตรงนี้กันเป็นตำแหน่งอะ อืมเหมือนว่าจะต้องเล่นเนื้อเรื่องให้จบก่อนนะผมว่านะเพราะว่าตัวละครนั้นนะมันมีแค่ให้ใช้แค่สามตัวละครนี้เท่านั้นนะเออผมว่าถ้าจบเนื้อเรื่องไปได้อาจจะไอ้นี่ อาจจะได้ใส่ตัวละครที่เราได้มานะโอเคผมจะหูยรอบนี้แล้วมันโหดจัดเลยไงมันให้หัวจอมันบูไงแล้วแล้วมันมี <laughs> มันมีลิงแดงด้วยประเด็นนะ <laughs> เอ้ยเอาซูเปอร์ไซย่าสี่มาสู้กับเราหูยแทบตายแทบแตกว่ะแทบแตกแล้วมันเอาเบจิต้าร่างไอ้นี่ด้วยนะร่างมาจินมานะโอ้โหแต่ว่าดีนะเรามีแบบว่า ulti คอยปิดอยู่นะโอเคชนะมาได้ค่อยยังชั่วหน่อยนะเกือบรั่วนะครับโอเคตอนนี้เราเลเวลแปดเรียบร้อยแล้วก็หัวไปเลยเดี๋ยวผมจะรีบข้ามมานะเพราะว่าผมอยากใส่ทีมผมเต็มที่ละโอ้ยเทนชินฮังว่ะรอบนี้โอเคมาปุ๊บแล้วก็ไปหัวกับพวกท่านเทพนะปุ๊บแล้วก็ ulti ผ่านทั้ง map ตั้มเข้าไปหนึ่งทีโอเคตึงจัดไปต่อ ปุ๊บโอเคมา กดข้ามไปปุ๊บไปโอเค แล้วก็ได้โอเคเขาจะให้เราทำการรับกล่องเฮ้ยผมได้เพชรมาอีกอะ ปุ๊บโอเคแล้วเขาก็จะให้ทำการอัปเกรดท่านไคโอชินโอเค ท่านไคโอชินของผมโหดแล้วเห็นไหมเนี่ยตอนนี้ตัวละครอะผมได้อยู่นะว่าโกคูหัวแดงนะแล้วก็เป็นโกเฮนทูแล้วก็เป็นนี่แอนดรอยสิบแปดแอนดรอยสิบหกเป็นดาบูร่านะเฮ้ยมีเจ้าสื่อด้วยมีหยำฉานะมีคุลินนะครับมีเทนชินฮังนะแล้วก็เป็นเหมือนกับเดนเด้แล้วก็บูมาแล้วก็นับะ แล้วก็โหยมีเยอะอยู่มีทั้งด้วยร่างไซย่านะโอเคแต่ว่ายังใส่ไม่ได้ประเด็นอะ ประเด็นคือยังใส่ตอนนี้ไม่ได้นะอืมเขาก็ยังบังคับให้เราเล่นเนื้อเรื่องแต่ว่าผมมีเพชรอยู่เดี๋ยวค่อยเอาไปเปิดหาเบจิต้า <laughs> เดี๋ยวค่อยเปิดหาเบจิต้าโอเคผมไปหัวกับไอ้นี่กันเอาบังก่อนผมจำชื่อบังคนนี้ไม่ได้แล้วหุ้ยได้สู้กับเซลล์ว่ะรอบนี้โอเคเซลล์ก็ไม่ให้หรอกถ้าเจอกระบองของเราไปครับปุ๊บบุกเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็บุกนี่ผู้เฒ่าเต่ากระโดดเตะไปหนึ่งทีแล้วอุ้ยแล้วก็โอ้โหเซลล์มันตีหมู่อ่ะทุกคนผู้เฒ่าเต่ากับแตกปุ๊บเนี่ยพลังขึ้นเต่าไปหนึ่งทีโอเคเกือบแตกนะโอเคมาปุ๊บโอเคผ่านด่านแล้วแล้วก็ไปต่อเลเวลสิบแล้วนะตอนนี้โอเคเราจะได้เจอกับบอสแล้วนี่มาครับปุ๊บไป มันเนี่ยได้เจอกับบอสของจริงมา อุ้ยโหไอ้นี่มันไอ้นี่นี่หว่าพี่ของฟรีเซอร์นี่หว่าใช่ป่ะ ปึ๊บแล้วก็ได้เวลาหัวนะบุกปากเข้าไปหนึ่งทีโอเคปึ๊บปึ๊บอุ้ยโดนหัวท่านเทพของเราโดนหัวแต่ท่านเทพของเราถึกจัดเลยนะโอเคชนะชนะมาได้อย่างง่ายดายแล้วกดข้ามไปยายาเลเวลสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เจอกับบอสนะมารอบนี้เราเจอกับบอสของจริงนี่บอสมาแล้วมาฟิงโอเคหุยแบ็กโกคูว่ะทุกคนว่ะแบ็กโกคูก็ auto ไปเลยหุยตีไม่เข้าเลย ปุ๊บบุกโดนดาบโดนดาบโอ้โหแตกแตกยกตี้แตกยกตี้บอสมันโหดเกินไปทุกคนเขาบังคับให้เราพ่ายแพ้นะแล้วก็ได้เพชรมาอีก ห้าพัน นะแล้วก็ได้พิโกโลมาด้วยนะระดับ เอส เอส อาร์ นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะว่าตอนนี้ผมสามารถใส่ได้หรือยังนะยังไม่ได้นะ เออเอาออกก็ไม่ได้ด้วย อืมฮึฮึฮึยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่สามารถใส่ได้นะอ๋อหรือว่าอ๋อต้องดึงเข้ามาก่อน เออต้องดึงเข้ามาก่อนทุกคนนี่เห็นไหมเราต้องดึงตัวละครเข้ามาก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะดึงตัวที่ผมอยากเล่นเข้ามานะอ่ะปึ๊บ แล้วก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเสร็จนี่ไงเห็นหน้าทีมของผมโหดขึ้นแล้วโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดกาชาหน่อยเขาต้องเอาเบจิต้าให้ได้วันนี้ <laughs> ปุ๊บโอ้โหเพชรไม่พอหาอีกหน่อยนึงไม่เป็นไรโอเคใครเนี่ยที่อยากเล่นนะอย่าลืมนะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม เอ็กซ์ เซเว่น Game นะไว้ที่ปักหมุดนะครับให้คุณเนี่ยทำการดาวน์โหลดโปรแกรม เอ็กซ์ เซเว่น Game ก่อนนะแล้วก็เข้าสู่โปรแกรมนะเพื่อค้นหานะ Dragon Ball The Outer Realm นะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดเกมนะครับดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้วก็ให้ทำการล็อกอินเข้าสู่ Gmail นะเพราะว่ามันจะง่ายที่สุดนะแล้วก็สามารถเข้าเล่นได้แบบผมนะส่วนใครเนี่ยที่เป็นแฟนอนิเมะเกมอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Bleach One Piece Naruto นะครับดิจิมอนโปเกมอนนะครับหรือว่าดราก้อนบอลหรือว่าเกมต่างๆนะครับสามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมมาที่โปรแกรม เอ็กซ์ เซเว่น Game นะคือตอนเนี้ยใช้งานง่ายจัดนะครับที่สำคัญเป็นระบบภาษาไทยนะครับแล้วก็ของแจกเนี่ยเยอะมากดูดิเห็นไหมผมได้เพชรมาอย่างเยอะที่สำคัญบางเกมเนี่ยเขาแจก วี ไอ พี ด้วยนะเออคือดีจัดแล้วก็มีระบบแปลภาษาในตัวด้วยนะสบายจัดนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนอนิเมะไม่ควรพลาดนะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ทำการ test ทีมใหม่ของผมก่อนว่ามันจะโหดขนาดไหนโอเคมาฟิงนี่เป็นไงหูยผมมีแต่โต้โหดว่ะเจอโกฮังล้างเด็กนะปึ๊บไปปุ๊บนี่จีจี้เข้ามาเตะแล้วไม่เท่าไหร่หรอกยืนได้อยู่นะแล้วก็ผ่าทั้ง map ไปปุ๊บบุ้งเข้าไปหนึ่งทีโอเค โอ้ชิวจัดนี่ลุมบอสลุมบอสนี่โกคูหัวแดงต่อยอย่างแรงอ่ะเออขนาดยังไม่ได้ปั้นนะขนาดยังไม่ได้ปั้นยังต่อยแรงขนาดเนี้ยโคตรโหดโคตรอันตรายเรียบร้อยย่า ย่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวเกมใหม่ให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบอย่าลืมส่ง Nnext ของเราไปสองล้าน sub นะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม